สุดยอดนะครับ ก็เห็นว่าพี่เตอร์นะครับบอกว่า ขออนุญาตพูดเยอะนิดนึงนะครับพี่ป๊อปเผื่อพี่ป๊อปไม่คุ้นเคย นะครับ ก็เห็นบอกว่าเอ่อ photobook ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เอ่อจะมีอาจจะมีวันหนึ่งที่ผมจะเข้าไป เอ่อ ขายตรง เข้าไปเข้าไปขายเอ่อ photobook แล้วก็เซ็นลายเซ็นนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีฝากรบกวนกระจายข่าวด้วยนะครับแต่ยังไม่มีเงินให้นะครับ เพราะว่าอยากเอาเงินไปมอบแล้วนะครับ แล้วนะครับ บริจาคใช่ไหมครับ อ๋อเซ็นที่แกรมมี่ครับ ง่ายดี วันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีได้ไหมครับแต่ว่าบอก แต่จริงๆผลิตอยากจะ บอกพี่เตอร์ว่าอยากจะมีอีกสักเล่มหนึ่งนะครับ วัน อาจจะขายวันนั้นเลยเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าประมาณ เกือบปีที่แล้วไป แอล เอ มาใช่ไหมครับแล้วพี่นัทสเวกครับสเวกเหรอ นัทสเวกอ่ะเขาก็ เขาถ่ายรูปสวยมากบางที ผลิตก็อยากจะรวมเล่มด้วยเหมือนกัน แล้วก็อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับว่าแบบว่า เรามี ไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะไปทำบุญเหมือนกันนะครับ ราคาสูงไปไหม ลดอีกไหม เพราะว่า อยากจะขายแค่ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าพี่ ดีไหมดีไหม แต่ว่า อาจจะต้องควักเยอะหน่อย ควัก แต่ก็ทำบุญนะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับไม่รู้ว่าทุกคนอยากได้เปล่า อ่า โอเคนะ ครับ ของจริงไม่ได้หรอ ขอบคุณครับ จับได้ไหมครับพี่ซาว ติดแบรนด์อะไรหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นของจริงเนาะ ครับ ฉลองครบสองล้านเย้ ขอบคุณครับ ได้ข่าวว่าแซงพี่ป๊อปเราด้วย <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ แซงพี่ป๊อปเว้ย พี่หมีครับพี่หมีพี่ป๊อปแซงครับ ภูมิใจมากเพิ่งเพิ่งเคยได้มี เอ็ม วี แซงกัน ไม่ใช่เพราะเราหรอกเพราะอยู่ นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยกัน support เพลงนะครับ อ่า ร้องเพลงที่แบบ เพลงอะไร สวัสดีครับ